วิธีการใช้งาน Garmin EchoMap เบื้องต้นนะครับ อันนี้ของบังยูนะบังยูผมจะทำวิธีสอนนะครับ มาดูปุ่มแรกนะฮะเปิดมามันจะขึ้นหน้านี้เลยนะครับ ถ้าตั้งค่าเสร็จหมดแล้ว อันนี้ หน้าแผนที่ Sounder Sonar อะไร อันนี้ก็พอเข้าใจนะครับ ส่วนนี้ปุ่มนี้ จะเป็นปุ่มกดกลับนะครับ ปุ่ม back นะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มตกลงนะครับ select นะครับ เลือกนะครับ Select นี่กดปุ่มกดตกลงครับ กดเข้าไปเลือก หน้าแผนที่เข้าไป มันจะมีแผนที่ตกปลากับแผนที่เดินเรือนะ มันคล้ายๆกัน เข้าอันไหนก็ได้ครับ ทีนี้แผนที่ก็ประมาณนี้ แล้วก็ถ้า mark นะครับ วิธีการ mark จุดเรือให้กดนี่ได้เลยนะครับ mark ครับผม ตัวปุ่มสีส้มนะครับ ส่วนเมนูอยู่ตรงนี้ อันนี้ mark จุดเรือกดไปได้เลยหนึ่งที กดหนึ่งทีเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วประมาณ3 วิมันก็จะกลับมาหน้าหลักเองนะครับ ถ้าเราไม่แก้ไขอะไร แต่ถ้าเราจะใส่ mark นะครับ สมมุติมีหมายมีอะไรจะใส่นะครับ ให้กด mark ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มาแก้ไขจุดเดินทางครับผมเนี่ยกดเข้าไป แล้วก็มาใส่ตำแหน่ง แล้วก็ใส่พิกัด พอเสร็จก็กดมาเลือกเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ ทีนี้ไม่ต้องอะไร ก็เนี่ยเปลี่ยนสัญลักษณ์ได้ตั้งชื่อได้ แต่ชื่อต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราก็กดออกมาได้เลย หรือว่าจะดูนะว่าไอ้หมายที่เราลงมันอยู่ตรงไหนฮะ เรากดกลับออกมา แล้วก็ปุ่มเมนูครับผมอันนี้ แล้วก็ปุ่ม home ครับ ก็จะกลับไปหน้าแรกครับผมให้เราเลือกหน้า มันจะกลับมาหน้าแรกเลยว่าเราจะเลือกอะไรเลือกอะไร